ลูกชายข่อยเตรียมไปส่งเขา บอกเขา น้องกรเตรียมไปส่งเขาอัน คนงานแหละตอนนี้เนาะ ถาลุงกี้
คนงานหรือคนงานยิงเงิน
จาก ยังบ่ได้กับข้าวเพลอยู่คนงานมาเต็มเลย พอแล้วลุงกี้เอาอันเดียวแล้ว แป้ข้าวกินน่ะเสีย พอมันนั่นอ่ะสบายดีปะลุงไหม ลุงกี้อยากได้ สบายดีปะลุงไหมลูก ฮะ ลุงกี้ก็เร่ง แกงปั่นไก่แล้วก็ทอดปลาต่อเนาะ อยากขี่รถน้ำเอื้ออยากไป <laughs> ใช่หมอเอื้อย มึงคือบ่หาเนี่ยปิด ซึ่งเด้ หัวก็ได้คนงานมาอีกเลยเอื้อยกูจุก แปดโมงคนงานยังหลังมาอยู่ ฮะ แม่ปางเดินเลยพี่น้อง
อีเม่
ผู้คนงาน จากไหนจากคนเนาะ เป็นเศร้าเลยเบิ่งทรง ประมาณเศร้า
หาบ่หรือว่า
ผู้ยายเงิงจะแล้วแถวหนึ่งบ่ฮะ
บ่เว้ง ไปหาบ่หรือว่าเขาอัน ชวนกันมา
เขาชวนกันมาหาบ่ได้หลายนะ
โคกยัง
บ่ได้เอาจอง
คือจะใช่ในหมอออกมา
บ่ว่าตีจองเหี่ยกลางทาง
บอ
เอาห้องอดัม
ลูกหอดใช้ในเว้ง
สุดเล็ง สวดหวยกึก
ก็จะใช่หมอมาอยู่แล้วมันตกนี่หมอ
ไอ้ย่างขึ้นอ้าวจองเจดำนั่นเด้อ เห็นอยู่เยอะ เออได้เลยได้เลย ดู แกงไก่เลยกะ ทอดปลา
เวียดนามกินก็ได้ อืม
ห้องเกิดไผมันเลยเฮ้ย ผาตั้งขาดเมดยังบ่ได้ซื้ออยู่ปีนี้ เบิ่งมึงไงไปทาทิพย์ก่อน แกงไก่จน
เองว่ายังไงกูมา
ผาตั้งขาดยังวะผาตั้งขาดเบิดเนาะ
ตั้งกับประเด็นคนครับ คือปาตังที่ดะ
อือ
มึงกับป้ากับตรงนาปกติ แล้วเน่ามึง อีแม่ มาสวยประดิษฐ์กันยังมา
เอามาตีคือบ่
ฮีเขียว
ไปถามไม่ใหญ่ชอน
เฮ้ย ฮีขั้นนี่ เฮ้ยขั้นน่ะ
ต้วมต้วมต้วมหน่อย
หมองนะ มามาให้รุ่นใส่ รุ่นใส่เด้อ
ตอนดีเด้อ
อย่ามาใกล้รถนะลูกล้มใส่รถได้นี่
ปลาหอมนะ หอมก่อนนะอ้าลูกอีติงนี่ ป้าพาตัดผมให้บังคับนะคืองามแท้นะ
เฮ้ยอย่ามา เห็ดมันนะให้เต้งสิถ่ายคลิปมาแล้วนี่
อุ้ยลูกไม่ละกินอยู่แล้วเดินจะจะ
หามเตียงออกมาหาม
โอ้ยบุกมันยังอีกต้นเพนมันร้ายได้นี่ มีแต่ขึ้นแล้วแล้วก็ย่างขึ้นไปกิน ไปไปแต่งออกมานะแม่ ถึงเลย
ไปกินมันหกยังอย่าพูด
ข้าวจัดแต่ไม่สู้อย่ายืนมึนตามาเมา ข้าวกิน
นั่งไปยาวๆทางนี้
มา
จังเบิดคน
มากินซินมากิน
มากินเด้อ
ในกันเมื่อหาตึกปลาน่ะ
ลาบปลานะฮะ
เข้ามาลูกเข้ามา
ข้าวนั่ง
อืม ไปเด้บ่ซินน่ะ
แม่
โดยเด้แม่นางอะไรไปพวกรัก
ไป
อีเมจนหนังยังอีเม
มาพี่ ทำจริงๆเห็นยังอยู่
กินปลา นั่งชื่อ
ข้าวเฮ้ย
นั่งชื่อบ่ลูก
วนยังมันทำวนดอก มันอยากมาหาผมได้นี่ พ่อบ่เยอะ หัว กูก็ ประมาณเช้า
นี่เขานี่
ตั้งให้ไม่เยอะ
ใส่เกิบให้แน่ก่อน
ใจเองเปล่าอย่างมา เจ้าไปทิบข่าวนะ ทิบข่าวมาบักละลายติ๊บหนึ่ง เอาบักดุยมึงมันอย่างผังกล้องกู
ยับเอาไม่ใหญ่เด้อไม่ใหญ่ไม่ได้บอลเขา
บอนี้เมื่อไอ้ตี้มาเกี่ยวข่าวนี่ บ่ มาดำหน้าคือนี้เมื่อ
ไปไปอยู่นับไปน้ำป่ามึง
ข่าวไม่ง่ายข่าว
ข้าวแกงไก่พี่น้องจำแซ่ทอด
โออิ่มกา จ้ำแจ่วแล้วพี่น้อง
โอ้ย
แม่
เขาบ่ซักค่ะ
เล็กเตะเวลกินข้าวหรือเฮ้ยกินข้าวแล้ว
กินไม่ไม่กว่า
กินกิน
กินแล้ว
คุณเอ๊ะทางไหนทุกเขาไปเนี่ยฮะ
คือเอิญคือคือคือ
มามามาลูกมาสิเขา
เอิญพัวก็ได้
มึงจกกันบ่
เคยบ่ได้มาติดลอย
สบายดีกินข้าวน้ำกัน
แม่บ่ได้ให้ลูกเคย
บ่แม่บ่บ่ได้มากินข้าวนี่คือบ่เห็น เดี๋ยวหาได้จักบ่เห็นแล้วลูกเคยตามหลังกันมายังวะ
มานำกันแต่เกี่ยวบ่เห็นเนาะ
เราบ่ได้เอามามาบ่คือบ่เห็นว่ะ เอามามากินนมช่วงใช้ลืมอยู่ที่สว่าง
เพื่ออีแม่มาตามเต็มตาเลยไปเลยอีบ่ อีบ่เขาบอกกินติ อืม
มันนะคะแค่นี้เนาะมันสดน้ำนี่
กินกันยังอันนั้นน่ะ คือบ่ป้องเมียน
พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็บ่อยู่ของมันเนาะ
หมอมันจอดรถรถพามาเอื้อย
กินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
โทรศัพท์ก็คือข้อเงียงแค่นี้ โทรศัพท์คือข้อเงียงแค่นี้นะ
มามากินข้าวนำกันพี่น้อง
สบายดีสบายดี ได้ยังกินดิ
แกงไก่
แกงไก่ปลาโท
เดี๋ยวมาเด้อกินข้าวกัน
อันนี้แม่ ยับเข่าด้วยฮะยับเข่าด้วยมันถึงด้วยฮะ
น้องเขาเด้อ
ข่าวน้ำกันพี่น้องเอ้ย
คนงานเปิดเพลงว่า
มันก็คองเงียงเงียง ขาฝันขายาวมันกองเลย
มันอัน อันนี้มันออก
โอ้
กระยางมัน
ทอด
ปลาลุงเหี่ยงเบิ่งเอาเอง
แกงไก่ว่าสั่น
แต่ว่าสิบ่ได้คนงานหลายปานนี้เนาะ
อืม
เราจะไปไล่บ่ ถ้าปุ่นแล้วหลายเนาะ ไปคุย เหลือมาหา
พ่อพ่อพี่นาง
คนหาคน
พ่อคุณเราไปจ้างพ่อกับมาลูก พ่อกับมาลูก
สิบสามบ่ผู้เกี่ยวนี่นะ
คือปุ่นได้ถึงยังหลายเนาะ ไปไง แบบนั้นไปไงเราบ่หลายเลย
ปลาเข็งตัวน้ำไม้พี่น้องเอ้ย น้ำเสา
มีรถหน่อยท้องหรือบ่หรือข้าว มาเอ้ย
เสียน้ำกัน
ตาตาปลาใหญ่กับตาเหมือนที่
ก่อนเอ้ย ก่อน ก่อน คือบ่ไปโรงเรียน
เป็นไปเลยมาโทรหาป้าโทรหาป้าเลย
ปวดแถว
มาคือบ่ไปโรงเรียน
ไก่กระดูกมัน
ไอ้ได้เฮ้ย แม่ไปหาเต็มจ้ะ ปลาดำอยู่ไหนโอ้ยกูขี้เกียจใช่ดิ
เป็นคนลายนะคือบ่ว่าเอาเนาะ
ลงมามาเบาไทยเสียป่ะ
แต่ก้าวในห้องเตียงเปิดเจ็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 ดเลย เออกินข้าว กินข้าวกะว้าว
แซ่บพี่น้องเอ้ย
ที่ขาวคำหนึ่ง เตียงมันคือ
มันคักกว่ายังนะเนาะป้าแกงไก่กันเนาะ
อืม
แกงไก่ยามมันนี่พี่น้องเอ้ยมันกินข้าวไหม มันก็สิมัน
หมักปิเนาะ
คัก
ไปเลยไปเลยให้ดำ
บ่ได้บ่ป้าเป็นนี่นะ
นางยาดาบ่มีปลา
เอา
นี่น้องยาดาบ่มีปลา
สงสัยมันค้างไว้ให้ดูด
กันยังว่าพายนะอัดอยู่กับมืออัดทั้งนี้หัวทั้งนี้อัดทั้งนี้หัวทั้งนี้
เออ
นี่แม่ซ้อน กินข้าวบ่เอิ้นลูก
ไม่ไม่
เออแม่คือว่าใส่วิกนี่
มันฮอด
ได้ข้าวมือกลับมาจาก
เจ้าก็ฮอดเนาะ
ลืมผม ลืมผมแบบนั้นพี่น้องเอ้ย
แล้วมึงช่วยแหละ
อืม
ไปไหมเอางัวเมื่อพี่ยางละทง
ฮะ หาผมก็บ่เห็น